รถ toyota yaris เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เซตอะไหล่ใหม่ของรถ toyota yaris อะไหล่หลักๆนะคะ ก็จะเป็นตัวชุดคลัตช์นะคะ ที่เสียมานี่จะเป็นชุดคลัตช์ใหม่ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน อันนี้ก็จะมีเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ให้ 1 ชิ้น ไส้กรองไดเออร์ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นของเก่าของลูกค้านะคะ จะเห็นสภาพดำนะคะ เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆนะคะ ระหว่างตัวไดเออร์เก่าและไดเออร์ใหม่ค่ะ เปลี่ยนลูกยาง O-ring นะคะ ข้อต่อที่เราถอดเปลี่ยนอะไหล่ตัวลูกยาง O-ring จุดที่เปลี่ยนรับประกันกรณีรั่วซึมให้นาน 1 ปีหรือว่า 20,000 โล ถอดคอมออกมาถ่ายน้ำมันคอม พร้อมกับเติมน้ำมันคอมใหม่ ใช้น้ำมันคอม ND Oil 8 มาตรฐานเดนโซค่ะ เปลี่ยนกล่องแอร์ให้ 1 ชิ้น ตัวกล่องแอร์ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานโปรเทค กรองฝุ่น PM 2.5 ได้ดีนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ใหม่อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ toyota yaris คันนี้ค่ะนะ คอมแอร์ของรถ toyota yaris นะคะ จัดการถ่ายน้ำมันคอมเช็ครั่วเปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ใหม่เรียบร้อย เดี๋ยวช่างจะเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ นี่จะเป็นตัวชุดหน้าคลัตช์เก่านะคะ ก็จะเห็นนะคะ ตัวเรซินนะคะไหม้ นี่จะเป็นมูเล่นะคะ ด้านเหล็กนะคะ ก็จะไหม้หมดตัวด้านกลางนะคะ เป็นลูกปืนนะคะ จะระบีเยิ้ม ตัวแผ่นหน้านะคะไหม้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะเติมน้ำมันคอมใหม่ให้นะคะ น้ำมันคอมใหม่ก็เลือกใช้ ND Oil 8 นะคะ มาตรฐานเดนโซตามสเปค สภาพอากาศวันนี้นะคะ อยู่ที่ 38 องศา แต่รู้สึกเหมือน 40 ค่ะ ก็ ภายในรถนะคะ สร้างความเย็นได้อยู่ที่ 9 องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ 39 เปิดพัดลมนะคะ ภายในรถสปีด 2 ระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่สุด ภายในรถก็มีเปลี่ยนกรองแอร์ให้ 1 ชิ้น รถผ่านการใช้งาน 114645 หรือ 114,645 กิโลเมตรค่ะ เช็คพัดลมค่ะ เปิด จะเห็นนะคะตัวใบพัดลมนะคะแกว่ง หรือว่าไม่ได้ศูนย์ ภายนอกนะคะก็มีถอดคอมแอร์ออกมา เปลี่ยนชุดคัดแอร์ใหม่ถ่ายน้ำมันคอมเช็ครั่ว แล้วมีเปลี่ยนลูกยาง O-ring สายเข้าคอมออกคอม2ตัว
วาล์ว ครับ
และมีเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์นะคะที่อยู่ภายในกระบอกข้างๆแผงแอร์นะคะให้ 1 อัน
ถ้าน้ำมันเครื่องออกมากๆเครื่องยนต์พัง ถ้าน้ำมันเครื่องออกมากๆมันจะไหลไปทางเครื่องยนต์เพราะว่ามันเก็บน้ำมันเครื่องไว้
ค่าการทำงานหลังจากเปลี่ยนอะไหล่ที่เสื่อมสภาพด้าน low อยู่ที่ 30 high อยู่ที่ 225 ถือว่าค่าความร้อนของระบบแอร์อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ คอมแอร์ตัดค่ะ คอมแอร์ทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติ อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่ 10 องศา อุณหภูมิรอบๆวันนี้อยู่ที่ 38 องศาค่ะ